หนึ่งได้ไปเรียนการทำโฆษณากับครูจีนแล้วคลิปนี้ที่หนึ่งอัดคือ อี พี สอง นะคะ ก็คือ อันนี้นะคะ หลักสูตรติดอาวุธให้นักธุรกิจกิฟฟารีนด้วยการตลาดออนไลน์ขั้นเทพนะคะ ของครูจิน เขาจะมีอยู่หน้าหนึ่งนะคะ เขาเขียนว่าแบบประเมินจาก หนึ่งถึงสิบ อันนี้หนึ่งปริ้นมาแบบใหญ่นะคะ หนึ่งอยากจะให้เพื่อนๆเช็คดูนะคะว่า เพจที่ร้างไปแล้วของเราเนี่ยนะคะ กิฟฟารีนบางคนท้อนะคะ บางคนทำไปทำเพจไปยิง ad ไปแล้วขายไม่ได้นะคะ ท้อแต่ว่าในนั้นนะคะจะมีผู้คนที่ถูกใจเพจของเราอยู่ หนึ่งอยากจะให้เพื่อนๆกลับมาทำโดยการที่เราจะไปดูข้อมูลคนถูกใจในนั้นค่ะ เราจะเขียนคอนเทนต์ให้คนที่ถูกใจในนั้น หรือว่าประชากรที่ถูกใจในนั้นน่ะ เขาชอบคอนเทนต์แบบไหน เราจะเขียนคอนเทนต์แบบไหน อายุเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันนะคะ ในแบบประเมินของครูจิน จะมีให้คะแนนตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ คะแนนนะคะ เพื่อนๆลองมาเช็คดูว่าในเพจของเรานั้นนะคะ ที่เรากำลังทำเพจอยู่เนี่ย ประเมินคะแนนกันค่ะ ว่าได้เท่าไหร่ มากันที่ข้อหนึ่งเลยค่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าธุรกิจของท่านเป็นที่รู้จักผู้คนรับรู้แบรนด์มากแค่ไหนนะคะ ข้อนี้ก็คือว่าเพจของเราเนี่ยเด่นกว่าคนอื่นยังไง ถ้าเพจของเราเป็นเพจที่กิฟฟารีนและมีโลโก้เป็นโลโก้เหมือนกับบริษัทกิฟฟารีนทั่วไปนะคะ เรายังไม่มีจุดเด่นเป็นของตัวเองค่ะ หนึ่งขอแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆทำเป็นเพจตัวตนนะคะ เป็นเพจตัวเราเองนี่แหละค่ะ ขายสินค้ากิฟฟารีน ทำเพจนี้เพจเดียวไปก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องทำเพจตามสินค้าไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราต้องทำให้เพจของเราเป็นจุดเด่น โดยที่มีตัวเราเองนี่แหละค่ะ ออกมาอัดคลิป ออกมา เสนอสินค้า เสนอสินค้าลงในคลิป ลงใน ในเพจของเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเป็นโลโก้ของบริษัท และใช้รูปของบริษัททุกอย่างไปหมดเลยเนี่ยนะคะ เพจของเราไม่มีจุดเด่น ต่างจากคนอื่นแน่นอนนะคะ ดังนั้นเรามาให้คะแนนกันว่าเพจเก่าของเราเนี่ยนะคะ ข้อนี้เราให้กี่คะแนน เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ นะคะ ลองเขียนคะแนนดูนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่าธุรกิจมีการทำการตลาดอย่างต่อเนื่อง ได้กลุ่มคนใหม่ๆเข้ามาตลอดหรือเปล่านะคะ คือการทำการตลาดอย่างต่อเนื่องก็คือการโฆษณานั่นเองนะคะ แต่ว่าการโฆษณาบางครั้งเนี่ยเราก็จะไม่ใช่การยิงขายอย่างเดียวค่ะ เราอาจจะยิงแบบมีส่วนร่วมแบบว่าไม่แพงเบาๆก็ได้นะคะ เพราะว่าคนเขาจะได้รู้จักเพจของเราก่อน รู้จักตัวตนของเราก่อน แล้วก็รู้จัก เราที่ขายของในกิฟฟารีน แล้วก็มั่นใจที่จะซื้อกับเรา เพราะว่าเราเนี่ยมีตัวตนจริงๆนั่นเองค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ก่อนที่จะไปโฆษณาที่จะทำการตลาดอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ เพื่อนๆต้องอัดคลิป ต้องถ่ายวิดีโอ ต้องเสนอตัวเองให้ผู้คนรับรู้เนี่ยนะคะ อย่างต่อเนื่องในเพจค่ะ ก่อนที่จะไปยิงโฆษณานะคะ จะได้กลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเข้ามานะคะ ดังนั้นนะคะ เช็คข้อนี้นะคะว่าเราเคยทำแบบนี้ไปบ้างหรือเปล่านะคะ อันนี้คือข้อสองแล้วนะคะสำหรับการประเมินตัวเองว่าธุรกิจของเราเนี่ยที่ผ่านมาเราทำเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่หนึ่งถึงสิบให้คะแนนตัวเองนะคะ มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามเขาบอกว่าธุรกิจมีกลยุทธ์วางแผนชัดเจน ใช้แคมเปญครบถ้วนมีฟันเนล หรือเปล่านะคะ มาดูกันว่าเราเคยวางแผนการโพสต์ของเราหรือเปล่า การโพสต์ขายนะคะ เราไม่ได้ว่าเราจะมาโพสต์ขายอย่างเดียวตั้งแต่แรกเลยนะคะ เราก็ต้องโพสต์ให้ความรู้ก่อน ให้คนมาดูเพจเราก่อน หลังจากนั้นให้คนรู้จักเรา รักเรา แล้วเราค่อยเสนอสินค้าที่จะขายให้เขา เราเคยวางแผนกันแบบนี้ไหมคะ หรือว่าเรายิงโพสต์ขายไปอย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าเรายิงโพสต์ขายไปอย่างอย่างเดียวเลยเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขายังไม่ตัดสินใจซื้อในเพจเรานะคะ การโฆษณาของเราเนี่ย แล้วถ้ามีคนอื่นที่เพจเหมือนกับเราหรือสินค้าคล้ายๆเรานะคะ แล้วเราก็ไม่ได้เอาหน้าของเราออกกล้อง เขาอาจจะไปซื้อสินค้ากับเพจอื่นเพจนั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้วางกลยุทธ์การวางแผนให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่เราจะเกิดฟันเนลนั่นเองค่ะ การที่เราวางแผนทำการตลาดอย่างชัดเจนเนี่ยนะคะ มันจะทำให้มีคนติดตามเพจเรา เชื่อเราชอบเรา แล้วก็ซื้อสินค้าของเราค่ะ ถ้าใครมีข้อนี้มีหรือยังนะคะ เพจเก่ามีหรือยัง เพราะว่าเราจะมาให้คะแนนกันในข้อนี้นะคะ ให้คะแนนหนึ่งถึงสิบเช่นเคยค่ะ เขียนทดไว้ในกระดาษได้เลยนะคะ ข้อสี่ ธุรกิจที่มีทีมขายคุณภาพนะคะ ธุรกิจที่มีทีมขายคุณภาพหนึ่งทราบเลยค่ะว่า อ่า สำหรับคนที่ยังไม่ปัง คนที่เงียบๆไป หรือว่ายิงโฆษณาไปแล้วท้อเนี่ยนะคะ หนึ่งรู้ว่าเราอ่ะยังไม่มีทีมขายแน่นอน ทีมขายนั่นก็คือเราคนเดียวนั่นเองค่ะ สิ่งที่เราจะฝึกก็คือว่าเวลาลูกค้าทักมาซื้อสินค้ากับเรานะคะ อย่างเช่นว่าลูกค้าทักมาซื้อโฟลิกนะคะ ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นโลหิตจางนะคะ เราก็อาจจะเสนอวีดการ์ดเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะดูแลอ่าเรื่องโลหิตจางได้มากขึ้น การที่เราเสนอไปเนี่ย จะไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับราคาซะอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าการที่ลูกค้าดูข้อมูลโฟลิกมาอย่างเดียวเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ทราบถึงข้อมูลของวีดการ์ดก็ได้ เราควรเสนอและให้ข้อมูลสินค้าของวีดการ์ดเข้าไปด้วย เพราะช่วยในเรื่องโลหิตจางนั่นเองค่ะนะคะ นี่ก็คือการขายอย่างมีคุณภาพนะคะ เราให้คะแนนดูว่าตัวเราเองเนี่ยเคยขายแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าการโฆษณาครั้งหนึ่งเนี่ยก็เสียค่าโฆษณาไปแล้วนะคะ ถ้าเรามีทีมขายที่ดี เรามีทักษะการตอบแชทที่ดีนะคะ เราจะได้การขายสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับข้อสี่ เรามาดูข้อห้ากันนะคะ ข้อห้าเขาบอกว่าให้ทราบโปรไฟล์ลูกค้า ทราบโปรไฟล์ลูกค้าไม่ได้หมายถึงว่าให้เราไปคลิกว่าลูกค้าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ว่าใน Facebook ของลูกค้านั้นหน้าตาเป็นยังไง แต่เขาหมายความถึงว่าเราจะไปดูว่าคนที่มากดถูกใจเพจเราอันนั้นนะคะมีใครอายุเท่าไหร่บ้างนะคะ ให้ไปดูข้อมูลเชิงลึกของเพจนะคะว่า เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มากดถูกใจเพจเรามากที่สุด แล้วก็ช่วงอายุเป็นเท่าไหร่ เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้ละค่ะ มาทำคอนเทนต์ แล้วเอาคอนเทนต์นั้นไปโฆษณาหาเขาอีกทีนึงนะคะ อันนี้ดูว่า อันนี้นะคะมาถึงข้อห้าแล้วนะคะ ให้คะแนนตัวเองค่ะ ว่าเราเคยดูข้อมูลเชิงลึกของอ่าโปรไฟล์ลูกค้าหรือเปล่านะคะสำหรับข้อหกนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ธุรกิจมีความได้เปรียบด้านการแข่งขัน มีจุดเด่น มีจุดแข็งที่แตกต่างจากคนอื่นหรือเปล่า ก็คือว่าการทำเพจของเรานี่แหละค่ะ การที่เราจะมีจุดแข็งกว่าคนอื่น ไม่ใช่การตอบเร็วส่งเร็วนะคะ นั่นคือมาตรฐานที่ดีของเพจทุกคนที่ต้องมีค่ะ แต่ว่าจุดอ่อนจุดแข็งนี่ก็คืออาจจะเป็นการเรื่องการเอาใจใส่ลูกค้าซื้อไปแล้ว อีกเจ็ดวันเราทักไปถามว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็คุยกับลูกค้าสอบถามลูกค้า ความเอาใจใส่นี่แหละค่ะ อาจจะเป็นจุดเด่นให้กับเพจของเราได้นะคะ หรือไม่ถ้าเพื่อนมีเทคนิคด้านอื่น ก็สามารถสร้างเป็นจุดเด่นให้กับ เพจของเราได้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่แข่งขันในการลดราคากันนะคะ เพราะว่าการลดราคาเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจเราเสีย เราจะไม่มีกระแสเงินสดใช้ แล้วก็การทำงานของกิฟฟารีนเนี่ยจะเสียไปทั้งระบบเลยนะคะ หนึ่งขอย้ำเตือนเลยนะคะว่าอย่าลดราคานะคะ ให้ขายราคาเต็มค่ะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะ ถึงข้อที่เจ็ดแล้วค่ะ เพจของเราข้อที่เจ็ดนะคะ เขาบอกว่าเพจของเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และกลุ่มที่อาจจะเป็นลูกค้าเรา เช่น เราทำเพจเรา เราโพสต์ อะไรไว้เนี่ย เราทำคอนเทนต์อะไรไว้เนี่ยนะคะ มีการคอมเมนต์ ไลค์ แชร์บ้างไหม ถ้ามีการคอมเมนต์ ไลค์ แชร์ แปลว่าคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะคะ เป็นประโยชน์กับลูกค้า เขาถึงกดถูกใจ กดแชร์ของเราไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี้ย เราควรจะโพสต์ value content ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยโพสต์ขายค่ะ ถ้าเราขายอย่างเดียวเนี่ย ยังไงนะคะ เพจของเราก็จะไม่มีคนกดถูกใจ กดแชร์แน่นอนค่ะ ไม่มีใครแชร์ อ่า โพสต์ขายนะคะ เขาจะแชร์แต่โพสต์ที่มีประโยชน์เท่านั้นค่ะ ข้อแปดนี้นะคะ ก็คือว่าข้อมูลสถิติ ต้นทุนสร้างกลุ่มผู้มุ่งหวัง แล้วก็ต้นทุนการได้ลูกค้าใหม่ ต้นทุนการรักษาลูกค้าเก่านะคะ ต้นทุนก็คือค่าโฆษณานั่นเองค่ะ เวลามีคนมาทักเรา มีคนมาพูดคุยกับเรา หรือว่ามีคนมาซื้อของกับเรานะคะ เราสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้น เช่น เบอร์โทรของลูกค้านะคะ ชื่อของลูกค้า เบอร์โทรลูกค้าสามารถยิงโฆษณาไปหากลุ่มลูกค้าเดิมได้นะคะ มันจะทำให้ต้นทุนค่าโฆษณาเราถูกลงนั่นเองค่ะนะคะ ข้อนี้นะคะ เราเคยยิงโฆษณาไปหาลูกค้าเก่าหรือเปล่านะคะ เหมือนกับว่าบางครั้งนะคะ ถ้าเรายิงโฆษณาเป็นวิดีโอ แล้วมีผู้คนชมวิดีโอของเราเนี่ย ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราสามารถยิงโฆษณากลับไปหาผู้คนเหล่านั้นได้นะคะ นี่คือการทำให้ต้นทุนการโฆษณาต่ำลงนั่นเองค่ะนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ เราต้องกลับไปดูแล้วก็ฝึกฝน เริ่มตั้งแต่การเขียนคอนเทนต์เลยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ข้อที่เมื่อกี้ข้อที่แปดนะคะ เรามาดูกันข้อที่เก้าแล้วค่ะ มีการกระจายช่องทางการซื้อทุกแพลตฟอร์มไหมนะคะ เช่น Facebook ไอ จี YouTube Twitter หรืออื่นๆนะคะ เท่าที่เพื่อนจะนึกออกได้ที่เป็นการขายสินค้าบนโลกโซเชียลนั่นเองค่ะ คือว่าเราจะขายสินค้าบน Facebook อย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าถ้าวันหนึ่ง Facebook ตายไปหรือว่าลดความนิยมลงเนี่ยนะคะ เราจะไม่มีช่องทางการสร้างรายได้เลยนะคะ เพื่อนๆต้องแบ่งแพลตฟอร์มไปลงให้ครอบคลุมทุกแพลตฟอร์มนะคะ นี่คือการลดความเสี่ยงของการทำการตลาดออนไลน์นั่นเองค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีเยอะนะคะ ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ หนึ่งถึงสิบ ลองให้คะแนนดูนะคะ มาถึงข้อที่สิบแล้วนะคะ ข้อที่สิบเขาบอกว่ามีข้อมูลที่สามารถเชื่อมต่อกับลูกค้าเพื่อมอบโปรโมชั่น หรือทำการขายได้ทันทีไหมนะคะ การที่ลูกค้าเนี่ยนะคะ เข้าไปดูคอนเทนต์ของเราแล้วเนี่ยสนใจที่จะซื้อสินค้าของเราละ เราอาจจะให้ลิงก์ ไลน์ แอดไปก็ได้นะคะ เมื่อลูกค้าทัก ไลน์ แอดเราแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาอยู่ใน ไลน์ แอดเราใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะสามารถ broadcast เขาได้ อ่าสามารถเสนอโปรโมชั่นไปให้เขาได้ค่ะ ลูกค้าเก่าที่ซื้อกับเราแล้วนะคะ อาจจะมาซื้อกับเราอีก มันจะทำให้การโฆษณาค่าโฆษณาของเราต่ำลงนั่นเองค่ะ ลองพิจารณา ไลน์ แอดไปด้วยนะคะ ใครยังไม่ฝึกทำเนี่ยให้ไปทำเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆให้คะแนนตัวเอง แล้วรวบรวมคะแนนตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงสิบนะคะ เพื่อนๆลองดูค่ะว่าได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าคุณได้คะแนนน้อยกว่า สามสิบ แล้วก็คุณควรปรับปรุงเพจของคุณให้ดีขึ้นนะคะ ข้อสำคัญเลยก็คือข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าก็คือโปรไฟล์ลูกค้านะคะ ที่หนึ่งไปบอกว่าที่หนึ่งบอกว่าให้ไปดูข้อมูลเชิงลึกนะคะ ว่าโปรไฟล์ลูกค้าของเราเป็นยังไงนะคะ มันจะมีชื่อ เอ้ย มันจะมีอายุของลูกค้าอยู่นะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วก็ไปดู อ่า ว่าเราจะเขียนคอนเทนต์ให้ผู้คนเหล่านั้นนะอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆไปดูข้อมูลเชิงลึกเหมือนกันนะคะ ไปที่คำว่าโพสต์นะคะ มันจะมี มันจะมี curve ประมาณนี้นะคะ ว่าคนที่เข้ามาดูเพจเราอ่ะ เขาจะเข้ามาดูเวลาเท่าไหร่
แล้วก็หาคำว่าข้อมูลเชิงลึก แล้วก็ไปที่คำว่าโพสต์ค่ะ ไปที่คำว่าโพสต์ด้านซ้ายมือนะคะ มันก็จะมีเวลาว่ามีคนมาดู อ๋อเพจของเราเนี่ยเวลาไหนบ้างนะคะ
การที่เราเขียนโพสต์ให้คนดูถูกคนแล้วนะคะ เราต้องโพสต์ให้ถูกเวลาด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการเข้าถึงแบบออร์แกนิกนั่นเองนะคะ เราจะได้ทุ่นค่าโฆษณาหรือลด ราคาค่าโฆษณาลงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือสรุปหนังสือเล่มนี้ของครูจินนะคะใน อี พี สอง ค่ะ แล้ว อี พี ต่อไปนะคะ หนึ่งจะมาพูดเรื่องการเขียนคอนเทนต์ค่ะนะคะ อันนี้ก็คือ อี พี สอง แล้วติดตาม อี พี ต่อไปกันค่ะ